สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันออนปริยางามสง่าค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมส่งมอบผีเสื้อแห่งความจงรักภักดีที่ผลิตจากผ้าประจำถิ่นทั่วประเทศ ให้แก่ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เพื่อนำไปประดับนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ เก้าสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ
นางศศิวิภาอมรสิทธิกุล ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ร่วมพิธีส่งมอบผีเสื้อแห่งความจงรักภักดี ที่ประดิษฐ์จากผ้าประจำถิ่น ให้แก่นายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เพื่อนำไปใช้ประดับตกแต่งและจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งผีเสื้อทั้งหมดประดิษฐ์จากผ้าประจำถิ่นทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด เช่นผ้าไหม ผ้าฝ้าย ผ้าบาติก ผ้ามัดหมี่ ผ้ามัดย้อม จังหวัดละ เก้าสิบ ตัวโดยผีเสื้อนอกจากจะเป็นแมลงที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้ ความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ และความสวยงามแล้ว ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อพี่น้องสตรีไทย ด้วยสายพระเนตรที่กว้างไกลและด้วยพระเมตตา เพื่อมุ่งหวังให้ประสบนิกรชาวไทย ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีอาชีพ มีงานทำ มีรายได้ มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง มีครอบครัวที่อบอุ่น มีสังคมที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม และมีความเอื้ออาทรต่อกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชกรณียกิจในด้านการส่งเสริมผ้าไทย สำหรับงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดขึ้นภายใต้ชื่องาน ด้วยรักแห่งแผ่นดิน With Love for the Nation ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณถนนราชดำเนินกลาง ตั้งแต่สะพานผ่านฟ้าลีลาศถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ผีเสื้อแห่งความจงรักภักดีที่ผลิตจากผ้าประจำถิ่นทั่วประเทศ ถือเป็นพลังจากประชาชนที่ได้ร่วมกันแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่จะทรงเจริญพระชนมายุครบ เก้าสิบ พรรษา ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งนับเป็นโอกาสสำคัญยิ่งของพวกเราชาวไทยทุกคนค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออนปริยางามสง่า ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ